สวัสดีจ้า มาพบกับสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว อยากกินข้าวปุ้นกับนมเปรี้ยวจ้า เป็นขนมจีนน้ำยาป่าสไตล์คนใต้ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำถูกวิธีหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ชื่อนี่นะทุกคน ชอบกินอาหารอีสานมาก ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำยา ขนมจีนข้าวปุ้น วันนี้โลนึง คนเดียวเหลือเท่านี้นะคะ กินแบบว่ากินเยอะมาก มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแกงจืด ต้มจืด เอามาใส่น้ำ มาจ้ะ สวบเลยพี่น้อง มีเลือดไก่นำด้วยจ้ะ เว้าดังหลายบ่ได้เด้อ ลูกนอนแล้ว ลูกหลับแล้วจ้ะ สาเป็นคนใต้เด้อจ้ะ แต่ว่าไปอยู่กับแม่ย่าเรา พอสิเว้าอีสานได้อยู่ดอก สำเนียงผิดเพี้ยนประการใดต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อยากสิเว้ารักในความเป็นอีสาน ความอ่อนน้อมของคนอีสาน แม่น่ะเป็นคนเหนือเว้าบ่ได้จักคำ นี่อีสานน่ะมาเว้าได้อยู่กับแฟนเด้อจ้ะ แฟนเป็นคนอุบล วันหลังสิพามาออกกล้องดอก ลาวอาย ลาวบ่มักกล้องอะนะ บ่ค่อยอยากมาดอกนะ ลาวบ่ค่อยอยากออกกล้องนะพี่น้อง ลาวบ่มักกล้อง กว่าสิจับให้ถ่ายรูปกับลูกได้นี่ โอ้ย เป็นเรื่องเป็นราว บางทีก็ทะเลาะกันนะ กินกับบักหุ่ง บักหุ่งแกงเลียง ดึงๆ เลย เว้าแฮงบ่ได้ เดี๋ยวอีหล่าสิตื่น ยองเอา เผ็ด ชอบ มักไอ้หมกหน่อไม้ แต่เฮ็ดบ่เป็น อยากกินหลายหลาย แต่เฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย ต้องรอแม่ย่าลาวเฮ็ดให้กิน ไปเมืออุบลสิให้ลาวเฮ็ดให้กินดอก มักอีสาน อาหารอีสาน แต่อาหารใต้ก็ขาดบ่ได้เด้อ มักอยู่สลับกันกิน อาหารอีสานบ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอก มันเฮ็ดเองแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่แม่นเจ้าของอาหารหั้นนะ ที่เฮาสิมาเฮ็ด มันสาเป็นคนใต้ก็ต้องแกงส้มแกงไตปลา มันถึงจะร้อยแรงนะคะพี่น้อง ตีนไก่อยู่จังหวัดตรัง โล 40 โล 80 บาทเด้อ เลี้ยงลูกไม่ค่อยได้ อันนี้ ไม่ได้ต้มให้เปื่อย รีบต้ม รีบเสร็จ รีบมากิน ลูกเนาะ วุ่นกับลูกเด้ ใครมีลูกน้อยก็จะรู้ ต่อกัน น่าจะกินไม่หมด อิ่มแล้ว ยุงมา ชอบกินนมยี่ห้อนี้ ปิดแบรนด์ได้ไหม แก้เผ็ด ขนมจีนน้ำยาป่านี้อยากบอกว่าเป็นปลาทูน่านะเพื่อนๆ ไม่ใช่ปลาสด วันนี้ที่ตรังอ่ะ 2-3 วันมานี้ฝนตกแบบ ไม่อยากออกไปข้างนอก มีอะไรก็ทำกิน แต่ว่าตีนไก่นี่ให้แฟนไปซื้อให้ตอนฝนหยุดละ ขออภัยในความกินไม่สุภาพบ้างนะคะ มันเป็นตีนไก่ มันต้องกินอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เผ็ดค่ะ รีบกินรีบไปนอน เดี๋ยวลูกตื่น เปิดไฟห้องครัวไว้ ยุงกัด ที่บ้านติดทะเลนะ ยุงเยอะ เผ็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ กินตีนให้หมด วันนี้แม่ย่าโทรมาบอกว่า คนหาเห็ดเผาะกันได้เต็มเลย ถ้าว่างก็ให้ไปหามากินเด้อ อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยววันหลังไปหาเห็ดอยู่อุบล จะถ่ายมาให้พี่น้องดูเด้อ พอละ เผ็ด ชอบบีบใส่บักนาว เปรี้ยว เผ็ดแล้วทุกคน มักสีดา มักชมพู่ อุ้ย หาที่วางก่อน เผ็ด ไม่ชอบกินเม็ดมัน ไม่อยากทิ้งของ เป็นไปได้ก็จะกินให้หมด เปรี้ยว